บุ
ไปสามเมืองเลย
สามเมืองลัดธงลัดตามตามคู่เลย
คือว่าไปแก้กอกน้ำ
เอา
โอ้ย
โอ้ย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 ้โอ้ย
โอ โอ้
เนาะเขาลงยากเลย
ยังนี่
พูดเย่มาเร็ว
โอ้ย โคตรเละนี่พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ว่าบุญเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ วันนี้กราบพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
อยู่
แล้วบาครับ
อาหารขนมจีนเนาะเมคอนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยห่างเหินกันนานเป็นปีแล้วบ่จักอันนี้เนาะ ผู้ทางหลังผู้
แม่ก้อนนี้นะไปถาดโพน
เอาหนีแล้ว
แม่ก้อนนี้ไปถาดโพนยังเป็นแม่ก้อน
อ๋อเมคอนเปลี่ยนมาเป็นแม่กอนบัดนี้ อ้าวสะมานั่งซื่อๆเด้อบ่ได้กินกระปุ้นน้ำเด้อ
นั่งจมบ่อย
นั่งจมบนทุกข์ก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นั่งเทศอยู่ว่า
อ่านั่งเทศก่อนนั่งสมาธิก่อนเนาะ อืมสบายดีเด้อทางทีมงานเฮา โดย อืม
ยังอ่ะพกยาบ้าบ่นะ
<laughs> เอาเนาะถือว่าบรรจนกันพอดีมาพบพ่อกันพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะมีแนวมาแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี อ่านำกันได้ฮู้ได้ทราบเนาะ อ่ามีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยก็ อ่าโดยโดยสวัสดีเด้อทางบ่ต้า อ่าทางบ่ต้าแล้วก็มานำกันทีมงานเพิ่นพังบ่แสน เนาะบ่คำ อืมพบพ่อกันพอดีพี่น้องเอ้ยป้าโธ่เนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเตรียมตัวไป
กำลังสิเตรียมอ่าออกไปเฮ็ดถ่ายงานคือเก่าน่ะเนาะ
ว่าสิเข้าไปหาน้องน้ำใสเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออกินนะบ่อันกระปุ้น
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออ
อ่าเบิดไปพูดได้ถ้วยกินนี่เปล่านี่
เอาบ่ อาจารย์ถวย
นั่งชื่อก็บ่ได้บ่แม่ค้ากะ
เบิ่งนี่ก็คือสิ แน่มึงโดนแล้วนะเบิ่ง
จ้องข่อยเด้อเฮิงแล้วเบิ่งนี่
เนาะจ้องจ้องแตะโดนแล้ว
เจ้าตึงแล้วมานั่ง้
โอ ย
มามาชื่อชอบ
เนาะยันเอาห้าอยู่บาทนี่
เอาเอาสายสีซื้อสีซื้อซอยอยู่เพราะว่ามายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอ่าก็เลยสิแวะมานั่งกินอยู่นี่แหละเนาะ อืมเอากับพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงมาแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง เอฟ ซี อ่ามี อยู่ สองสาม เรื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าหลักๆเลยกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่ อ่าวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ เนาะ อ่ามีเคสหนึ่งพี่น้องที่บ่เชียงได้ยังรอรับผิดชอบอยู่เนาะกับทางอ่าเคสของทางแม่น้องสมใจ อ่าอยู่ทางเมืองเซโปนครับพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าตามหมอนัดหมายเพิ่นก็ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้พี่น้องให้ไปรับยาหรือว่าไปตรวจเบิ่งอีกรอบนึง เนาะพอดีกับบ่เชียงก็เลยว่าเอ้าปรึกษาเบิ่งทางผู้ที่เพิ่นไปเอายาเนี่ยเพิ่นว่าไปก่อนก็ได้บ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ได้ว่าจะ
ได้เลยพี่น้องเด้อเนาะ
เลื่อนเป็นโดยทางบ่แซนเนาะ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะเดินทาง
สิเข้าไปหาทางน้องน้ำใสก่อน
โดยโดยเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดยโดย
อ่าก็เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเนาะสิขึ้นไปรับทางแม่น้องสมใจ อ่าข้ามไปมุกดาหารคือเก่า เนาะมื้อนี้ก็ยี่สิบสี่อีกแค่มื้ออื่นมื้อเป็นวันจันทร์ เดินทางไปรับแล้วก็น่าจะมานอนพักอยู่สวรรค์อีกคืนนึงแล้วตื่นเช้ามาจังข้ามไปมุกดาหาร อ่าสิใช้เวลาประมาณสองมื้อรอบนี้แหละพี่น้องเนาะตามที่ อ่าคิดไว้เพราะว่าทั้งร่างกายเพลแล้วก็นี่คือว่าดีขึ้นตามรับดีลาย เดี๋ยวอาจักหน่อยเด้อแม่เด้อจักหน่อยเฮาสิสั่งเจ้า
โดยโดยโดย
โดยถ้วยแนวใดแล้วตอนนี้นะ
เช้า
ถ้วยละเช้า
โดย
อืมโดยเอากะ วันที่ยี่สิบหกพี่น้องเดินทางแต่เช้าขึ้นไปครับ
ไปเช้าพันก
ทางแม่น้องีสมใจเนาะว่าน้ำกันกับทางทีมงาน
บ
อ่าไผว่างกับไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมหั่นแหละเนาะ อ่าแล้วก็ เรื่องที่สองมากะทาง เอฟ ซี ฝากของมาพี่น้องเอ้ยเป็นมีอยู่สองสามกล่องนี่แหละแต่เพิ่นบ่ได้แจ้งวัสดุแบบว่ามาให้ทางบ่เชียง แต่ยังในกล่องก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นเป็นอีหยังเนาะอยู่เฮือนบ่เชียงเพิ่นเลยรับมาแล้ว อ่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนี่แหละเบิ่งนี่เนาะตามเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้หนักนะพี่น้องเอ้ย อ่าเสื้อผ้าน่ะก็สิขึ้นนำไปแจกจ่ายพี่น้องอยู่เหนือคือเก่าเนาะแต่ว่าชื่อนำบ่เชียงยังบ่ทันได้เบิ่งปานใดนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฝากมาแหละเพิ่นบ่ได้ส่งสลิปมาให้และพอดีทางบริษัทเพิ่นก็ส่งส่งเพิ่นโทรมาหาบ่เชียงนะก็ได้รับ อ่าส่ง แม่น <laughs> ก็ได้รับไว้ก่อนเนาะเอาง่ายๆซะรับไว้ก่อนเพราะว่ามันก็มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรแหละเพราะว่าบ่เชียงเคย อ่าส่งที่อยู่ไปทางแฟนเพจนะพี่น้องเอ้ยทางแฟนเพจทาง Facebook นั่นแหละส่งป้าส่งไปละลายเดี๋ยวเพิ่นว่างแล้วเพิ่นสิส่งมาให้นะน่าจะเป็นนี่แหละเนาะ อืมแต่ว่าเพิ่นยังบ่แจ้งชื่อมาว่าเป็นอยู่ไสบ้านใดเมืองใดแขวงใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยเฮานำพี่น้องเอ้ย อืม นะพี่น้องเอ้ยก็สิ อ่าประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เรื่องอีกอีกเรื่องเรื่องนึงก็แม่น อ่าถือว่าเป็นเรื่องเรื่องใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับทางบ่เสียงแล้วก็ทางทีมงานเฮาถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีมีทางผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศผู้ใดพี่น้องเนาะทางแม่อาดงหรือว่าอยู่ทางไต้หวันเพิ่นก็ให้ทางบ่เสียงไปถามเบิ่ง อ่าพระพุทธรูป หรือว่าพระจำลองพระแก้วมรกตนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าทางวัดบ่เสียงทางยะพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเคยเว้าในคลิปบ่เสียงว่าเพิ่นอยากได้มาบูชาไว้เป็นที่กราบ อ่าสาธุชนทั่วไปนั่นแหละเนาะกราบไหว้ พระแก้วมรกตองค์จำลององค์หนึ่งก็ได้อ่าบ่ถึงสามองค์ก็ได้นะพี่น้องเพราะว่าพระแก้วนี่มีอยู่สามปาง เนาะปางหนึ่งก็ตอนนั้นบ่เชียงถามทั้งยาคูจอยอยู่ อ่าบัดนาคลองไผ่เมืองไชภูทองน่ะประมาณองค์ละ สามหมื่น บาท หน่อยเนาะ เอาเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละบ่เชียงก็สิเดินทางไปแต่เช้าพี่น้องเนาะ อ่าไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันวัดบัดนาคลองไผ่ยันพี่น้อง เอฟ ซี นี่อาจจะ โอ้ลืมแล้วบ่จักพี่น้องเนาะพอตู้คำสิงพี่น้องเอ้ย อ่าประตูคำสิงหรือว่าเป็นสารวัตรอ่าอยู่วัดวัดนาคลองไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวไปอัปเดตรับชมเบิ่งน้ำกันพุ่นแหละมื้ออื่นเนาะแล้วเพิ่มเติมถามเบิ่ง อ่าราคาทางพระพุทธรูปเนาะว่าเพิ่นบูชา ตอนนั้นเนี่ย สามหมื่น แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่นะครับอยู่ไสนะพี่น้องเอ้ยเพราะบ่เสียงสีนำมาถวายให้วัดบ้านโคกใหญ่วัดบ้านบ่เสียงนี่แหละพี่น้องมาให้ทาง บัดเพิ่นเนาะ อ่าเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อไปบัดนี้เนาะมีแต่ว่าประมาณซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหกก็เดินทางครับทางแม่น้องสมใจไปตรวจยาก็เป็นมื้อส่งเพิ่นคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อบ้านนี้เนาะหันมาทางนี้ก่อนได้บ้านนี้ เป็นจังไดเนาะ
สวัสดีพี่น้องเด้อ
กินนะบ่ชุมเจ้านะ
ฮะ
กินนะบ่
อ๋อกินแล้วกินข้าวมาแล้ว
กินแล้วออกมาแล้วบ่เสียงเลย
กินนาออกมา
แม่น
โอ้
เข้าแล้วออกมาแล้ว
เป็นจังไดสบายนี่ กินเบิดได้ได้แม่ กินเบิดแล้ว
กินไปทุกคนแล้ว
กินเบิดแล้ว ห่อก็ได้เด้อ ได้อยู่แล้วว่าแม่
ในทงบ่
ใส่ถุงเอา เพิ่นมักใส่ถุง
เอาจักทงบัด
เพิ่นบ่มักกินใส่ถ้วย <laughs> เอาซองก็ได้นะแม่เด้อ เอาซองถุงก็ได้
โดยโดยโดย
ใช้เป็นไดเมื่อวานนี่เล่นบุญม่วนอยู่บ่
อ๋อทู่ไปน้องทั้งมวนทั้งเล็ด
คนหลาย
อ่าลงลูกลงเมียเมื่อวานนี่เกือบค่อยเกือบได้หาทั้งกันประชาสัมพันธ์ทั้งกรรมการวัดเพิ่น
ไปเห็นเมียหมู่บ่เมียโตบ่
แบบว่าเพอกันเว็บเดียวนึงนะหาบ่เห็นเลย
บ่ลงแนวใดแหละบ่เข้าใจลงคนนี่บ่
แม่นแบบว่าเพิ่นไปซื้อกับข้าวกับน้ำนะแล้วก็ย่างไปก่อน
คนหลายบ่ช่วงตอนเว้นน่ะ
บ่คนน่ะตอนเว้นนี่แต่ว่าคนบ่หลาย
ก็ไปช่วงค่ำๆก็บ่ได้หลายดอก
อืม
ก็ไปฮอดสี่โมงปลาย
แต่ว่าทางทางบ่บุญไปเมื่อวานนี่ไปนำบ่เตียงบ่
อืม
อืมข่อยนั่งเรือไปเลยเมื่อวานนี่ เกือบมาฮอดฮอดพัน ลานริมพังไทยปั๊บ เกือบบ่ได้ข้าม เกือบบ่ล่ม
บ่เห็นแต่คลิปทาสีปะง่างอิหยังเนี่ยตกเครือบ่เนี่ยว่ะ
สิได้ อ๋อเอาลมแฮงกระแทกได้เข้าไปสิผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ในนั่นน่ะโอ้ยห้องเซลเซลอะ
หัวใจหล่นแล้ว
หัวใจจนว่ากันปีนลงหันกับป้าเนาะเนาะ
ล่มมาบัดเดียว
อืมลมมาบ่เดียวกับเพิ่นแบบว่า เวลาเพิ่นฮักเด้ฮักบ่บิดไปตำตะพัง
ไปก็
อืม
เลย
เลย
โอ้บ่ได้ไปวานนี้เนาะ
โอเค
ม่วนอยู่กับฮ้อนแดดนำมันแหละ แต่ในม่วนแท้ก็ไปกลางคืนแต่ว่าไปกลางคืนบัดเพิ่นบ่ให้นอนกลางคืนบัดนี้
มื้อนี้มื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้เนาะ แม่นบ่
บ่บ่วันอาทิตย์มื้ออื่น
มื้อสุดท้ายบ่
โอ้ยวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบห้า วันสุดท้ายแต่งานพระธาตุโพนเนาะนี่เพิ่นมื้อนี้บ่
ใช่นี่นะ
มื้อนี้มื้อนี้เพ่งมื้อนี้สุดท้ายมื้อนี้เนาะ
จันมันมื้อสุดท้ายมื้อนี้เนาะ
แม่นมื้ออื่นใส่บาตรแล้วมื้อ
แล้วนี่ฟ้าวแล้วไปจังหน่อยก็เมื่อแล้วนี่
เออ เออไปก็คือกันนั่นแหละข้อยก็สิแต่ว่าเดินทางก็สิประมาณ หกเจ็ด โมงพุ่นแหละบ่รีบบ่ร้อนดอกพี่น้องเอ้ย
เออก็ประมาณ
อืมมันรถก็หลายอยู่แล้วนะเฮาไป
ห้าโมง
โดย
เพื่อสิเข้าไป มาค่อยไป
ไป บ่เจ้าก็
ก็สิไปอยู่ช่วงเย็นๆพุ่นแหละ
โทนบ่ ช่วงแลงมันบ่แดดเนาะ
โดย
รอยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยรอยามเว็นน่ะโอ้ยสิลม
อ่ะวันนี้เนาะ
สี่น้ำบาทนี่
เพิ่นมาขายยังนี่
โอ้
เออ
ไปเอา
<laughs> ว้าอันสิไปขายบรรทัดพุ่นบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่น
ธาตุโพนเฮาพุ่นบ่
หมอถามอีหลา
<laughs> นึกว่าไปขายธาตุโพนนะป้าทุ
โอ้โห
โอ้โธ่
โอ้
ยังนี่
เอ้ย
<laughs>
โอ้ยบ่ได้อุปไทย
โอ้ยเนาะเว้าเสียหายสินค้าเพิ่นเบิดเลยเจ้า
ชิ้นระเบิดพี่น้องไง
อืม
ว่าดังๆสิแท้
โอ้
เนาะ โอ้ย
เอา
กินลูกเดียวก็อิ่ม
คนรุ่น
อันนี้แม่ชีดอันนี้
แม่ชีนบ่
อ่า
บ่แม่นแม่เป้งบ่
อืม
ไหนเจ้าสิชื่อหยัง
เอาเนาะเอานี่แหละนี่ อ่ามีมีเอ็นบ่ไอ้
มีแต่เอ็นกะเอ็นลูกชิ้นเอ็นหมู
โดเอ็นหมูนะเอาไม่เท่าไรเจ้าขาย
สองพันกีบ
ฮะ
สองพันกีบตามป้าย
ไม่สองพันกีบ
เลือกเอาตามใจมักโลด
เนาะปุ่นแม่นี่แม่ลายย่างแท้นี่
อัน อันนี้ก็อันนี้ก็สองพันกีบอันนี้ก็
อันนี้ไงนี่
ใหญ่ๆนี่
โอ้เป่งโลด
เอาเราว่าเลือกเอาตามป้ายนี่เนี่ย
แม่นบ่ไอ้
อยู่ในป้ายละสองพัน
ทอดบ่อันนี้นะ ทอดเอาบ่
ทอดทอดทอดเดี๋ยวนี้เลย
ทอดด้วยเนาะนี่เด้แต่งตั้มอยู่นี่ อืมเอาเด้อเอาเด้อเนาะ
เป็นชิ้น มาจากฝั่งไทยเลยเหรอเนี่ย
เอาใส่อันเอาเอาเอ็นหมูไอ้ เอารวมกันเบิดให้แล้วใส่น้ำกันรถ
นี่นี่เอ็นหมูสีขาวเลย
มาละซองบ่
แม่น งัวน่ะสีดำ
เอาเอ็นหมู โอ้มันยังนะว่าบุญ
ไฟโซล่า
ไฟโซล่าบ่นะ
ชาร์จแบตเตอรี่ในตัว
เบิดบาทเดียว
อื ม
เบิดบาทเดียว
คนขายตั้งแต่ห้าน่ะบ่
หมดแล้ว
ทอดเอาเด้ออันนี้เนาะ อันนี้ขายอยู่ในบ้านธาตุเฮานี่บ่อ้าย
แม่นแม่น
โอ
ขายไปนำกระทะ
โอ้ขายนี่แต่ละมื้อนี่เบิดบ่นี่
สองปลาย
หมดได้
เบิดบ่
เจ้า
เออคือแบบว่า
อ๋อ
บางมื้อก็บ่เบิด
โดยกินน้ำกันบ่บ่บุญ
ฮะ
กินอยู่นี่บ่
โอ้ยซื้อไปฝากคนได้ตัวนี้
อ๋อฝากบ่ซะ
โอ้อัน
แม่น
ฉันก็ฉันก็แยกก็ได้ซะเนาะ
โทษเด้อ
แยกกันเนาะ
แยกแยกก็ได้
ลืมบอกมัน อ่า ตัวนี้ละไม้สิบเนาะ สองอันนี่อันละห้าพัน
ฮะ
เลยมัน
ราคาต่างกันเด้อ
เอาบ่เอาสาบ่ซื้อดอกซะ
ราคามันคนละแบบกันเป็น
เด้อขอบคุณเด้อ
โดย
สิบ
ของข่อยได้ตัวนี้เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีสามสิบ คือสามสิบเนาะแป๊บนึงเด้อ
ค่ะค่ะลืมบอก
ป้าเนาะเอาเอาสะเฮาเอาเอ็นหมูสิบไม้
เด้อ
เอาเอ็นหมูสิบไม้ กระปุ่นก็มาได้อันนี้เนาะ เท่าไรแม่กระปุ่นเจ้า
สองทงสี่สิบพัน
สองถุงสี่สิบพัน
บ้าบ้าใส่
แน่ถามเอาไข่ปิ้งอีกแล้วบัดนี้
เออโอ้โอ้เตียงนี่บ่ดีว่ะ
ฮะ
มันมีหนาม
มีน้ำแทง ตะปูวะ
ตะปูได้บ่เป็นตอปอได้เนี่ยเนาะ
เนาะ
วางเพลิงแล้วไม่ค่าเนี่ย
แหลมจิ๊ดเลยจ้ะ
<laughs> เอาเนาะลูกชิ้นเด้อเนาะคือบ่มีอ่าหักเฮียนเพิ่นมามื้อนี้เนาะ
วันเสาร์มื้อนี้
มันเสาร์เนาะโอ้ว่าอยู่ อืมไปขายตามโรงเรียนนี่ได้ขายเบิดเนาะได้ขายดีเด้
เลยขายดีอยู่ขายดีอยู่
โอ้ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึงเนาะ แล้วก็ตามมานี่ใช้ตู้แบบซี่นี่เป็นพวกผลไม้ เนาะ
สองพันกีบ
สองพันกีบเพิ่นติดไว้สิเพิ่นเข้าใจผิดว่าเจ้าขาย สองพัน บ่ได้ง่าย
แม่นี่เพิ่นน่ะฮู้ดอกมันอยู่ทางหลังอันนี้ครับบอก
อืมต่อสิบต่อสิบพันเฮาก็เชื่องไว้ข้างในเนาะ
เลย
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะ
เลยเลยเอาสาเนาะป้าดูพอดีได้สาเนาะถามทั้งสองบ่าวเขาก่อน
เลย
อ่าวันที่ยี่สิบหกนี่ ไผว่างกับไปน้ำเด้อเนาะคือเก่าหั่นแหละครับทางพี่น้องสมใจ
เป็นน้องสนใจบ่ เลยเลย
ไปตอนเช้าขึ้นไปเซโปนไปกลับ แต่ว่าสิพาเพิ่นมานอนอยู่นี่คือเก่านี่คืนหนึงแล้วตื่นเช้าเอาจังข้ามมุกดาหาร
จังว่าเนาะฟังเบิ่ง
เดี๋ยวบ่บุญกาฟังเบิ่งตัวจริงก่อนนะทางหัวเสียงเนาะเพราะว่า
อืม
อ่า เดี๋ยวนี้บัดยังเฮ็ดอัปเกรดเรือนไอ้ น้องพรเพิ่นน่ะนะเนาะ
โอ
แล้วก็เพิ่น้สิมา
แม่นแล้วสิเนาะ
อ่าเรื่อง อ่าซื้ออุปกรณ์การเรือนเฮ็ดเรือนนั่นแหละเนาะ
มันอยู่ในช่วงที่เฮา
แม่น
กำลังรับ
ดำเนินการ
รับดำเนินการอยู่มันก็
ดำเนินการอยู่นะทางบ่แล้วเพิ่นก็จะ เร่งแหน่หน่อยหนึ่งแล้วก็วันที่สิบเก้าอาจสิขึ้นไปเหนือหั้นนะแต่มัน
เอ้า แม่น
มันบ่ทันกันหั้นนะเนาะ
เอ้ามีแต่คันว่าเฮานั่นก็คันไผว่างแท้ๆจังเพราะว่างานตัวนี้ไผว่างจังไปนำกันได้เนาะเพราะว่าถ้ามีต่างคนก็ต่างรับผิดชอบงาน
เลย
อ่าของไผของมันก็ยันว่าไปนำกันก็ ยันว่างานเก็บมันก็สิ
ยังมีอยู่เนาะ
ยืดเยื้อไปอีกหั้นนะ
เออ
เป็นหยังซะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวไผว่างก็จังไปนำกันพี่น้องเอ้ย
น้อย ยากแล้ว
อืมคันนั้นก็ มันบ่มีก็
วันที่สิบหกติ
อ่าคนเดียว
คือวันจันทร์เนาะ
แม่นวันจันทร์ อืม
ต้องเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะส่วน
เบิ่งตัวจริงนำกันอีก
เพื่อ
ไปบ้างก็
เคลียร์เวียกทันก็ไปเนาะ
โดย คันว่าเขาออกแต่เช้าแน่ก็ไปมีงานเก็บอยู่บ้านวังคูนหรือว่าแถวนั้นก็ไปถ่ายแถวนั้นก่อนก็ได้แต่ประมาณช่วงบ่ายโมงจังเดินทางมา
เออ
เพราะว่าเขามาก็บ่ได้ข้ามไปอยู่แล้วนะให้เพิ่นนอนอยู่นี่ก่อน มันจังเป็น
มันก็รออยู่สวรรค์คืนหนึ่งคือเก่าเนาะ
แม่นแล้วจังพากันข้ามมื้อเช้ามารุ่งเช้าก็จังไปบัดนี้ เนาะแล้วก็มื้ออื่นนี่ ว่าสิไปพุ่นได้บ่บุญ
ไปใช้
เดี๋ยวลืมเด้อบ่ ทานมื้อเช้าใดเข้ามื้อแลง
<laughs>
<laughs>
บัดบัดนาของไผบ่
ประตูเด้ บรรณาของไผประตูคำสิง
ปีปลายแล้วเนาะ
อันนี้เขา
แม่น
คะ
เอาตัวขาวๆนี่
เป็นหมู่บ่ของเฮาแยกน้ำจิ้ม
แม่น กินอยู่นี่บ่หรือว่าจะได้จะได้ใส่กล่อง
บ่บ่ใส่กล่องรถอ่ะ
บ่
ใส่กล่องรถน่ะ เอ่อไป อัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยนั่นก็ที่เป็นอีกวัดหนึงที่ทั้งทีมงานเฮาหรือว่าเป็นสะพานบุญนี่ทั้งผู้ใหญ่นี่โอ้ เนาะ ถือว่าหลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
เลย
แต่ว่านานเลยบ่เสียงว่ามื้อเช้าสิ ไปพุ่นละมื้อนี่ ไปอัปเดตเบิ่งพอดีว่ามีงาน
มาของไผ
อ่ารับผิดชอบก็ถือว่าเกี่ยวกับในทางพระพุทธศาสนา
อืม
อ่าพอดีทางแม่อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นนะครับได้ชมแล้วเพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพ อ่าเจ้าศรัทธา อ่าพระพุทธรูปองค์จำลองพระแก้วมรกต
อืม
องค์หนึ่งว่าซั่นปางใดก็ได้ อ่าตอนนั้นบ่เชียงก็แจ้งเพิ่นไปว่าเพราะว่าบ่เชียงเคยถามทางยครูจอยว่าองค์ละ สามหมื่น ว่ามีสามปางก็ เก้าหมื่น ตอนนั้นเด้
อืม
แต่เฮาบ่ฮู้ว่าบวกค่าขนส่งกันหยังเพิ่นเพิ่นคิดจังซี่บ่ฮู้
อืม
ต้องถามไปถามรายละเอียดเพิ่นอีกเพิ่มเติมเทื่อนึง
อืม
นั่นแหละ
อืม
ราคาคุมื้อนี้ก็บ่คือเก่าเดะ
ยันบ่คือเก่าเพราะเป็นปีได้ผ่านมาหลายเด้
ตามเงินนะ
ตามเงินตามเรทเนาะ เอาง่ายๆครับทุกอย่างทุก ทุกประเภทตามเงิน ไล่ตามเงินตามเรท ถามตัวจริงน้ำกันบื้น
โดยโดย
ไปบ่บ่บุญบื้น
มื้ออื่นบ่ ฟังเบิ่ง
พังเบิ่งอีกเลย
<laughs>
<laughs> อันพังเบิ่งนี่แล้วพี่น้อง
ยังบ่รู้ว่าสิไปไสแล้วมัน
แต่ว่า ทางเพิ่นง่ายนี่ได้เกตคักอยู่ได้ดุมมาบได้ทางน่ะ
บ่ อ่า ข้อยตื่นสายซ้ำ
ตอนนั้นไปก็ไปเนาะไปก็บ่บุญบ่ เออไปกับประธานป้องเนาะตอนน่ะ ตอนไป
ตื่นมาแล้ว
บ้านผู้
เพื่อสิได้นั่น สิบโมงเจ็ดโมงพู้นใดข้อยสิได้ออกจากบ้าน
อืมโอ้สบ่ทันดอกจ้ะเพราะว่าเขาต้องออกแต่เช้า อืม
เพราะว่าเพื่อลูกอาบน้ำอาบหยังหั้นนะ
อืม
ลูก
มีน้อยออกสวย
แม่นเนาะ เอาซะเนาะไปว่างก็จังแวะชม
โดย
มากัน
อัปเดตเบิ่งพี่น้องเป็นเคสเก่าเคสที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยมาหลาย
เลย
อัปเดตเบิ่งนำกันพุ่นแหละบ่เสียงกันเดินทาง
บ้านของ
อืม เรียบร้อยเนาะไอ้เนาะ
เจ้า
อ้าโธ่ถ่ายเงินเพิ่นก่อนไหนซะพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อ่าเป็นจังไดเด้ทางพ่อค้าเฮาเนาะ
จักเจ้า
ออกเลยพ่อข้าเอ้ย
ทั้งซื้อทั้งแถมของเฮาเท่าไรนี่
อันนี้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 เศร้าพัน
ของเฮาสามพันเนาะ อ่าข้าวเศร้าได้นี่พี่น้องเอ้ย
สาวสาว
โอ้ย
ใจละลาย
โดยเจ้าดำดำได้รวยได้เด้อให้ขายเบิดไปไว้มื้อนี้กันเนาะ
อ่า
อ่าให้กลับเมื่อบ้านมือเฮือนมือซานก็ให้เดือแต่ขุทางกะละมัง
เจ้าสาธุขอบใจขอบใจ
อ่าให้เดือมมาบมาบรถมันยังกะเนาะ เอาเรื่องการค้าการขายกันแน่นอนเนาะเขาก็อยากขายดีๆอ่ามีคุณภาพมันแหละเนาะแต่ว่าหนึ่งมาได้พี่น้องเอ้ย มีอยู่สามอย่างเนาะ
นี่มีของแถม
อ่าต้อง
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ
ว่าก่อนสัตว์
วางก่อนวางก่อน
กูย่
นี เต็มเลย
มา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 ชะ
โอ้ ทีนี้
เยอะเยอะ มามาขนาดปาดให้บ่
มามาแม่มามามากินน้ำกันสาร นี่ถ้าเขาจ่ายค่าอันกระปุ้นเจ้าก่อนเดี๋ยวเขาสิดื่ม
โดยโดยขอบใจขอบใจ
มาไหมค่ะ
อืม
เอา
ว่าเธอมากินกันมีครับ
โดยโดย
อุ่นหานไหมคอน
ลองไม่เท่านะ
อ่าแม่แม่ค้อนสองนี่เนาะ
เออ อันแม่ก้อนนั่น
แม่ก่อนปาโท
นี่ของแท้ของแท้ เอาขนาดเย็นเจี๊ยบเลยดิ
อุ้ย
ยังนะ
นี่แหละของแถม
ของแถม
ของแถม
ของแถมได้เพันวาของแถม
มันมูนเอาในบ่
ใจดีดีเนาะนี่เนาะ
มูเอาไหน
พอยินคักแท้นี่เนาะ
เย็นได้เลยแช่น้ำก้อนมาเอาไปค่ะ
โอ้
อืม
ขอบคุณขอบคุณ
อร่อยมากเลยนะ
ลำไยใหญ่ย่อยเลยบาทนะ
เอาเอาเอาไว้แก้เมื่อยเลย
พ่อข้าก็กินได้เด้อพ่อข้า
กินผู้เดียวมันบ่เบิดเลยปันกิน้
โอ ดูดูดูอ้าวเนาะ
พ่อข้าก็กินได้เด้อพ่อข้าเอ้ยก่อนเด้อมาให้เด้อ
เออกินกินได้
เอา บ่ล้มจับบัดนี้
ขอบมุกขอบใจละลายเฮงเฮงปังปังเนาะดำดำรวยๆ
ใจ
การค้าการขาย อืม
ชื่นใจน้อยหนึ่ง
อืม อันชื่อยังนะไอ้โทษเด้อ
ชิกบ
ไอ้ไอ้กบเนาะ
เจ้า กบอบอบ
กบพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้าน
ดงหมักย่างใกล้ๆนี่แหละ
อยู่บ้านลงบางยางพี่น้องเอ้ย อาชีพนี้ขายตลอดบ่ไอ้
แม่นขายตลอดขายคู่มือ
อืมขายทุกมื้อเนาะ
แรงคนก็ขายบ่
ขายได้เบิดแหล่งผลก็ดี ได้ทุกยามได้อันนี้ได้
อืม
บ่ยันว่าเจ้าลำให้ลำหน้าบ่ได้ลำให้ลำหน้าบ่
อ่าก็เฮ็ดน้ำอยู่หน้าก็ดี
เจ้าลืมเลยว่าบ่บุญนั่นเฮ็ดให้ไหมเบิ่งอยู่ฮะ มันจะกินแต่ย้อนอดีต หนึ่งปีที่ผ่านมาไอ้บ้านมึงทงกินนะ
บ่ได้แล้วบัด
บ่คือเก่าแล้วบ่
บ่คือเอาแล้ว
ว้า <laughs> กูกูบวบมาเดียว
ได้เลยบ่
สไลด์ได้ได้แบบ จวดมาเดียวเลยว่าเป็นคุมีดปาดนี่
บ่
หืม ดูนี่เผาแล้วเลยเนาะ
บ่เอา เอาเอาแค่บ่ดีฮะ
เขาเขียวดีเขาโอ้เลย ตะกี้มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะ
อ่าห้าแม่นบ่บัดนี้
โอ้ยเนี่ยได้มันปิวไปละ
เลยเนาะ
เนาะ
เอาขอบใจหลายๆเด้อเด้
คือการร่ำรวยร่ำรวย
อนำลำได้ด้วยขายให้เบิดไวๆมื้อนี้กันเนาะ อ่าเดินทางค้าขายก็ให้ตลอดและปลอดภัย
สาธุ
หลับด้วยหลับด้วย
เออร่ำรวยร่ำรวยเนาะ อืม
พูดถูกขายแล้วก่อนเยิบๆอยู่เด้อ
อืม เอาเอาเนาะ อืมไปป่านนี้เนาะมีแต่ว่าได้แนวอยู่ในกินนะก็ สิได้เดินทางไปถ่ายเวียกถ่ายงานต่อเนาะบ่เสียงกับทาง อ่าทีมงานทางบ่บุญสองบุญเด้อมื้อนี้ บุญสองบุญเด้อ
มือเอา
ไปบ้านไปบ้านนี่ก็จองบุญมามานี่ก็จองบุญ
มีแต่บุญแท้นี่เนาะ
บุญหลาย
เอามื้อนี้ก็เป็นบุญเด้เนาะบุญใหญ่วะ
บุญหลาย
อ่าเป็นวันพระมันศีลแน่วะ
มา
บุญมีแต่กับบัง
อ่า ลำบากพี่น้อง
อืม
ไปว่าเนี่ย สามอย่างสองวัดบอกสองสามเมืองว่าเนี่ยป้าโต้ทางลุงจันทร์มันพาบุ <laughs> สามเมืองลัดธงลัดตามตาม
อันเมื่อวานนี่วะ ไปสามเมืองเลย
มา
คู่เลย
คือว่าไปแก้งกอกน้ำ
เอ้า
โอ้ย <laughs> เอา
ไปแกงกอกน้ำเนี่ย
ไปแก้งกอกน้ำเนาะ
แกงกอกใครเมืองชน
อื
กลับมาอีกมาลัดใส่เมือง
ม
อาจจะฟัง
อาอาสวังทอง
ปังทองทะลุ
ทอดได้แท็บ
ไก่ไก่ซ้อนอีก
เมืองชนอีกอุ้ย
อุตุพรอีก
แปด
สี่เพิ่นยักอยู่
สี่เมือง
เนาะ
ไปแต่ในมือสี่เมืองเลย
สี่เมือง
โอ้ย
ได้ยังบัดนี้
ได้พูละสองคลิป
นั่งกินข้าวยัง
เขา หนังกินข้าว
อื
พี่น้องไง
ม
ทางด้านเนาะ พาทางลุงจันทร์มันไปหาเคสที่ว่าตัวไปป่วยป่วยโรคคืออิหยังก็ อ่าคือแม่พุ่มพวง
อ๋อ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะ
อ๋อ
โรค อิหยังก็บ่บ่ลืมมันยันเว้าบ่ถูกเนาะ
จั่งใดข้อยก็บ่รู้กัน
อิหยังก็ L I E บ่โรคที่ว่าเพิ่น เพิ่นเป็นโรครักษาบ่หายหั้นนะเนาะ
รักษายากเนาะ
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็
แบบ ประเภทบวมแม่นบ่
แม่นมีทาง เอฟ ซี อยากให้ทางบ่าวจันทร์เพิ่นตามตามหาเนาะ ตามหาบ้านกดมือไปหน่อย
แล้วเจออยู่บ่
เจออยู่
โอ้ใครดอกซะเนาะ
อ่า เพิ่นเป็นผู้สาวนะอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่แบบแบบเป็นประเภท โรคอันนี้น่ะเป็นบวมอะนะ
ป่วย
โอ
เป็นแล้วก็เซา
้
ขาดยาบ่ได้ต่อยาตลอดอยู่พวก
ต้องต้องกินยาตลอดเนาะ
แม่ วันนี้เพิ่นก็ไปที่ทางลุงจันทร์เนาะไป
เออ
วัดธาตุโพนเนาะเข้าไปธาตุโพน
โอ้ไปตะเวนแท้
อืม
ไปแวะเรือนพ่อเฒ่าก่อน อยู่วัดอยู่ตลาดดงอันนี้
ไปหาประตูก่อน
หาตู้ก่อน
หาประตูอยู่พุ่นจังเข้าไปพุ่นนะเนาะ
แม่
โอ้เอารถไปให้เลาเบิ่งนำอะเนาะ
จังว่าเราบ่กล้าไปอยู่หั่นเนาะ
เออ
เออ
ใส่รถแล้วล้าแล้ว
อายดิเพิ่น
หายนะ
อายแน่เนาะ
<laughs>
โอ้ยเนาะเอาเอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าป้าซะ
ไปจะไป
เอา
แบตก็เบิดแล้วพู้นเนาะ
แยกย้ายกันเบ็ดก็จนเบิดตกปูรถกินเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อิหยัง
เออ
แสบตาคำบ่ได้ใส่แว่นตา
โดยโดย เออเอาเนาะขอบใจอีกทีหนึงได้เด้อทางไอ้กบเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าค้าขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด อ่ามีเอ็นหมู
ไป
อ่ามีเอ็นมีเนื้อเนาะคันสิว่ากันมีครบเบิดเลย ใส่กรอกลูกชิ้น อืมเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต่อก่อนบัดนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้ง เอฟ ซี และกระทั่งผู้ใหญ่ใจบุญอ่าได้ฮู้ได้ทราบนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าวันที่ยี่สิบหกพี่น้องเนาะตอนเช้าหรือว่าช่วงบ่ายบ่เชียงก็สิเดินทางขึ้นไปรับทางแม่น้องสมใจ อ่าไปรับยาคือเก่านะพี่น้องเนาะอาจจะไปก่อนเวลานัดแน่เพราะว่าก่อนหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่บ่เชียงยันบ่ว่างนะพี่น้องเลยปรึกษาเพิ่นว่าวันที่ อ่าเอาไปไปนัดก่อนหมอเพิ่นบอกก่อนก็ได้ว่าซั่นก็เลยว่าเอาไปวันที่ยี่สิบหกนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยเอาจังไดก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี